สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูสังขยาฟักทองค่ะ แล้วก็เมนูลอดช่องสิงคโปร์กันค่ะ สีเขียวของเราก็จะเป็นใบเตยค่ะ ส่วนสีแดงก็จะเป็นสีผสมอาหารนะคะ มาถึงบ้านแล้วก็เอาตัวใบเตยเนี่ยไปทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ทำการปั่นกรองน้ำออกมาใช้ค่ะ วันนี้เราจะใช้แต่น้ำนะคะ ไม่ใช้กากของมันค่ะ แต่ปกติเขาก็ไม่ใช้กากอยู่แล้วนะ ความจริงวันนี้ไม่ได้มีแผนหรือว่าความคิดว่าจะทำเมนูอะไรเลยนะคะ แต่ว่าเผอิญว่าไปกินมะพร้าวก็เลยงั้นมาทำขนมดีกว่า ก็เลยไปซื้อของแล้วก็ไปหาวัตถุดิบตามที่เราจะทำขนมวันนี้เลยค่ะ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนในการทำแป้งค่ะ เราก็จะเอาแป้งมานะคะ มาแบ่งเป็น2ส่วนอย่างนี้เลย แล้วเราก็ทำการใส่สีผสมอาหารสีแดงที่เราผสมน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาทำแบบนี้เลยค่ะทุกคน ทำการคุเรคุเรน้องให้เข้ากันสักนิดนึงนะคะ ให้แป้งมันออกเป็นสีแบบนี้ สีเขียวก็ทำเช่นเดียวกันเลยค่ะ พอทำเสร็จแล้วนะคะ ระหว่างที่เราทำอยู่เนี่ย เราก็ต้มน้ำอยู่ด้วยนะคะ น้ำเดือดแล้วเราก็ทำการเอาแป้งนะคะ ไปผสมกับน้ำเดือดเลยค่ะ ผสมสีแดงนะคะ คุเรคุเรแป้งแบบนี้สักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ทำการนวดนวดแป้งค่ะ สีเขียวก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ ใครที่ดูถึงขั้นตอนนี้อย่าทำตามเด็ดขาด จะบอกได้เลยว่า ถ้าคุณทำตามมันจะออกมาเป็นแบบนี้ รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น แป้งแตกค่ะ คือพระเจ้า ทำไมมันเป็นอย่างนี้ กว่าจะรู้วิธีก็คือ อ๋อ เราใช้น้ำเย็นนะคะ จะบอกให้ว่าไม่ต้องทำเองหรอก ซื้อกินง่ายกว่า อย่าหาทำค่ะ แต่เนื่องด้วยว่าเราอยากกิน เพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่ยอมแพ้ ก็ทำการเอาแป้งที่เหลือจากส่วนที่เมื่อกี้นะคะ เอาไปผสมกับน้ำเดือดแบบนี้เลย คุเรคุเรน้องให้เข้ากัน แล้วก็ทำการนวดระหว่างที่น้องยังร้อนอยู่อย่างนี้เลย โอ้โห ในที่สุดมันก็ได้แป้งของเราสีขาวเสร็จแล้ว แล้วก็ทำการเอาสีผสมอาหารสีแดงของเราเนี่ยไปต้มน้ำให้เดือด แล้วก็มาคุเรคุเรเหมือนกันเลยค่ะ ทำการคลึงแป้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการหั่นให้เป็นเส้นค่ะ โอ้โห วิธีนี้ต้องบอกเลยว่ามันคือวิธีที่ถูกต้อง ต้องทำอย่างนี้นะคะ ใครที่จะทำลอดช่องสิงคโปร์ห้ามทำเหมือนวิธีแรก ต้องทำตามวิธีนี้เท่านั้น อีฉันก็ทำการหั่นแป้งสีแดงแล้วก็สีขาวที่ทำเอาไว้แล้วนะคะ ให้เป็นเส้นๆแบบนี้เพื่อความน่ากินนะคะ ต้องทำให้น้องออกมาสวยงามค่ะ พอหั่นเสร็จแล้วเราก็ต้มน้ำไว้ให้เดือด แล้วเราก็เอาเส้นของเราเนี่ยไปต้มให้สุกกันเลยนะครับ หลังจากที่เราต้มเส้นเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องเอาน้องไปน็อกน้ำเย็นด้วยนะ น้องจะได้ไม่ติดกันค่ะ ไม่งั้นเส้นติดกันแล้วมันจะอืดไม่อยากกินเลย เตรียมในส่วนของแป้งเสร็จแล้ว เราก็จะมาเตรียมในส่วนของตัวกะทิ การเติมน้ำใส่น้ำตาลใส่เกลือค่ะ เพื่อความเจ้มจนใส่กะทิต่อเลยค่ะ มันจะได้หอมๆนะคะ กะทิวันนี้เราก็ใส่แค่หน่อยเดียว เพราะมันมีน้อยค่ะ หลังจากที่เราทำน้ำกะทิเสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมทำในส่วนของสังขยากันเลย สังขยาของเราในวันนี้เราก็จะใช้ฟักทองหั่นออกมาเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการใส่เอาไว้ในถ้วยรอสักแป๊บหนึ่งค่ะ นำไข่ทั้งหมด 4 ฟองนะคะ มาใส่ในถ้วย แล้วก็ใส่กะทิประมาณ 150 ml นะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นทำการนวดน้องสักนิดหนึ่งนะคะ ด้วยการขยำค่ะ จากใบเตยของเรานี่เอง ขยำน้องไปสักพักพอน้องเริ่มเข้ากันแล้ว เราก็ทำการกรองใส่กับตัวฟักทองเมื่อกี้ที่เราหั่นเตรียมเอาไว้นะคะ แล้วก็จะเอาใส่ไว้ในแป้นพิมพ์แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ทำการกรองน้องสักนิดนึงนะ ตัวสังขยาเนี่ยต้องกรองก่อนที่จะเอามาใส่ไว้ในถ้วย พอเสร็จแล้วเราก็ทำการนึ่งน้องได้เลย นึ่งประมาณ 20 นาทีเดียวก็ได้แล้วค่ะ ระหว่างที่เรานึ่งน้องสังขยาของเรานะคะ เราก็ทำการไปเด็ดมะพร้าวค่ะ มะพร้าวนี้จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ พี่ชายปลูกเอาไว้หลังบ้าน นี่ก็ได้มาแล้วลูกนึง แล้วก็ทำการผ่าน้องเลยค่ะ ระหว่างที่ทำไปคือถุงเท้าก็มายุ่งอยู่นั่นแหละ มันจะโดนมีดเข้าสักวันหนึ่งนี่ ทำอะไรก็มายุ่งตลอด ถุงเท้าเนี่ยแกล้งแม่ทุกครั้งที่แม่อยู่หน้ากล้องเลยนะ จริงๆก็ไม่อยากตีน้องหรอก แต่ถ้าไม่ตีน้องก็ไม่ไปนะ กลัวเดี๋ยวมีดจะโดนน้องก็เลยตีนะ ตีแค่รอบเดียวคือน้องก็ไปแล้ว แล้วก็ทำการเฉาะมะพร้าวแบบนี้เลย เราจะเก็บน้ำเอาไว้นะ เพราะว่าตอนแรกเราตั้งใจว่าเราจะเอาน้ำมาทำเป็นตัวกะทิของลอดช่อง แต่ว่าเราลืมนะ เราก็เลยมาทีหลัง แล้วก็เอาน้ำเทไว้ใส่ถ้วย แล้วเราก็มาเอาในส่วนของเนื้อเนี่ยใส่ไว้ในลอดช่อง มะพร้าวนี้จะบอกได้เลยว่าหอมมาก หอมแบบหอมเวอร์อะแล้วก็เนื้อคือหวานฉ่ำมาก ก็จะทำการขุดแบบนี้เลย เราก็จะใช้ช้อนขุดเอา ขุดเสร็จแล้วเราก็ทำการใส่ไว้ในลอดช่องที่เราเตรียมเอาไว้กับกระทะไว้แล้วนะคะ ลอดช่องของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย แค่นี้คือพร้อมทานค่ะ ทำง่ายมากเลยสำหรับเมนูในวันนี้ ในจังหวะนี้ตัวสังขยาของฉันก็สุกเป็นที่เรียบร้อย ว้าว น่าทานมาก กลิ่นคือฟุ้งขึ้นมาเลย หอมมาก หอมกลิ่นกะทิสุดๆ แล้วก็นำไปพักไว้สักแป๊บหนึ่งน้องเย็นตัวลงก็ทำการแบ่งเป็น 4 ชิ้นแบบนี้ ทำการตักใส่จานเอาไว้ค่ะ ว้าว ดูน่าทานขึ้นเยอะเลย ดูสิเนื้อคือเนียนมาก แล้วก็ทำการตักตัวลอดช่องของเราเนี่ยเอาให้พี่สะใภ้กับแม่กินนะ แล้วเราก็กินด้วย คือแบบกลิ่นก็คือหอมมากๆ แล้วก็อร่อยกำลังพอดีพอดีเลยค่ะ ในระหว่างนี้คือหิวไม่ไหวนะคะ ไม่ได้ทำกับข้าวก็ต้มมาม่ากินเองเลยค่ะ มาม่าวันนี้ก็คือมาม่าเกาหลีแบบเผ็ดคูณ2เลยนะ เผ็ดมาก อร่อยสุดๆ จังหวะนี้ไม่มีอะไรเทียบเท่ามาม่าแล้วแหละ